เกิดขึ้นที่นี่แหละครับกับสำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่เขามีการจัดอบรมนะครับการสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนหรือว่าที่เราเรียกกันว่าอปมชนะครับกิจกรรมนี้นะฮะจะส่งเสริมนะในเรื่องใดกันบ้างเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามกันเลยครับ ที่ห้องประชุมรวมใจพักสำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่นะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนางรพีพรมีสะอาดผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่พิษณุโลกก็นำผู้บริหารในสังกัดสปขสี่นะครับจัดอบรมสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนหรือว่าที่เราเรียกกันว่าอปมช เพื่อที่จะเป็นการถ่ายทอดความรู้อปมช ให้ได้รู้และก็เข้าใจถึงกระบวนการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องครับส่งตรงให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้เข้าใจในยุทธศาสตร์ชาติและก็นโยบายสำคัญของรัฐบาลรวมไปถึงเป็นการจัดอบรมสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์อปมชภายใต้โครงการสร้างและก็พัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์เพื่อบริการข้อมูลข่าวสารเพื่อประชาชนนะครับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
สำหรับการอบรมในครั้งนี้นะคะ ก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็มากไปด้วยประสบการณ์นะคะ ของหน่วยงานในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่ค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพนะคะ เป็นผู้คร่ำหวอดในวงการการประชาสัมพันธ์เลยนะ
อืม ครับ
ท่านแรกค่ะ คุณวชิราพรน้อยยมค่ะ ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยคุณสุรศักดิ์จำลองกุล ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ทั้งสองท่านได้ร่วมบรรยายในหัวข้อ กรมประชาสัมพันธ์กับการทำงานของอปมช รวมไปถึงคุณสิริพรรายวงศ์ค่ะ จากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก บรรยายในเรื่องของทักษะการสื่อสารในงานประชาสัมพันธ์ และปิดท้ายกันด้วยตัวตึงของสปขสี่อีกหนึ่งท่าน
ครับผม
ในเรื่องของการใช้สื่อโซเชียลเพื่อการประชาสัมพันธ์
อืม
โดยเจ้าของเพจวาไรตี้สี่แควจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ คุณธานียุติธรรมสันติ ในช่างไฟฟ้าสื่อสารชำนาญงาน ซึ่งผู้เข้าอบรมนะคะ ก็ให้ความสนใจ แล้วก็สนุกสนานกับการอบรมในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ